พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.3 ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
นักเรียนมาฟังนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะกันนะครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านมีอาชีพเกษตรกรรม ชาวนาต่างช่วยกันเกี่ยวข้าวอย่างขมักเขม้น เสียงเด็กร้องขึ้นว่า ช่วยด้วย ชาวบ้านก็ถามเด็กว่า เกิดอะไรขึ้น เด็กก็ตอบว่า หมาป่าฝูงใหญ่มาทางโน้นจะกินแกะหมดแล้ว พวกชาวบ้านต่างก็รีบไปช่วยเด็กทันที เร็วเข้าพวกเราไปช่วยกันไล่หมาป่า ต้องปกป้องหมู่บ้านของเรา เมื่อชาวบ้านไปถึงไม่พบกับหมาป่าก็พูดขึ้นว่าไหนหมาป่าไม่เห็นมีสักตัวหน่อยแน่ เจ้าเด็กเลี้ยงแกะปั้นน้ำเป็นตัวหลอกพวกเรา ส่วนเจ้าเด็กนั้นก็นอนหัวเราะอย่างสนุกสนาน ฮ่าฮ่าสนุกจริงๆ หลอกแค่นี้ก็เชื่อ ทุกคนจึงกลับไปทำงานของตนเอง ไม่สนใจเด็กที่ชอบพูดจาเหลวไหลอีก หลายวันต่อมามีฝูงหมาป่ามากินแกะจริงๆ เด็กก็ร้องตะโกนให้ชาวบ้านไปช่วยอีก แต่พวกชาวบ้านไม่เชื่อ แย่แล้วหมาป่าฝูงใหญ่กำลังวิ่งกรูมาแล้วอยู่ทางโน้น ช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะของข้า เร็วๆเข้า พวกมันกินแกะของข้าหมดแล้ว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ พวกเราไม่ว่าฟังเรื่องโกหกของเจ้าหรอก เหลวไหลสิ้นดี ทุกคนทำงานต่อเถอะ อย่าไปสนใจเด็กโกหกเลย หมาป่ามาจริงๆนะ ทำไมไม่มีใครเชื่อข้า เด็กคนนั้นก็ร้องไห้และกลับไปหาพ่อกับแม่และบอกว่า พ่อจ๋าหมาป่าฝูงใหญ่มากินแกะหมดเลย ข้าไปเรียกคนมาช่วยก็ไม่มีใครช่วยเลย แม่ก็ถามว่า ฮะ ทำไมเพื่อนบ้านไม่ช่วยลูกล่ะจ๊ะ พ่อแม่จึงสอบถามเพื่อนบ้านถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงรู้ว่าลูกของตนนั้นไปโกหกชาวบ้าน พ่อจึงพูดขึ้นว่า เพราะเจ้าชอบพูดโกหกอยู่เป็นนิจ เมื่อพูดความจริงจึงไม่มีใครเชื่อ ทำให้เกิดเหตุร้ายเช่นนี้ พ่อจึงต้องลงโทษเจ้า ลูกขอโทษ ลูกจะไม่พูดโกหกอีกแล้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน เพลิดเพลินแถมได้ข้อคิดใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูเรื่องอื่นกันบ้างนะครับ ว่าจะได้ข้อคิดอะไรเพิ่มเติมบ้าง